né, tô se Come and play, we got it oh, in all in the cool. hands now. So can you handle For this, let's go. See, she got the looks like she's got magic. want some honey, gonna catch you, won't stop running. I got gotcha. you. Uh, How what you wanna know? Can't hold what you want, to though. อ,อสวัสดีครับผมนี่คือเบื้องหลังของการถ่ายทำการเต้นโคเปอร์เพลง KDA ของคุณไทกี้ที่เป็นอวตารหลักของ o อในวันนี้นะครับเย่ผมจะมาขอถามเบื้องหลังการถ่ายทำของคุณลิกกี้หน่อยนะครับพอดีว่าอาคุณแมวในมอนฮันใช่ไหมครับโอ้หน่ารักจังเลยอ,อผมขอถามได้ไหมเพราะว่าตอนเข้ามาคุณลิกกี้เขาทำอะไรอยู่ครับ ก็เพิ่งจะเทสติสุดท้ายเสร็จมาเพลงสุดท้ายนะครับพอเข้ามาก็เริ่มเต้นกันแล้วคืออ๋อคือได้เข้าร่วมในในเอ่อการโคเวอร์เพลงไหมครับจริงๆอาจจะจริงๆก็จะอยากแอบเป็นแมวนอนในฉากหลังอ๋อแต่ถ้าแมวนอนนี่เนี่ยมันไม่มีเลยโอโอ,โอ้โอเคครับคิดว่าคิดว่าคุณลิกกี้เต้นได้ได้แรงใจไหมครับได้แรงใจแรงกายไหมครับ ตาบาได้ว่าได้ยินเสียงหอบหนักมากโอ้เขาหอบหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับก็น่าแสดงว่าจะเต้นจริงนะครับครับผมครับคิดว่าคลิปวิดวีโอนี้จะได้สักกี่วิวดีครับขั้นต่ำครับขอขั้นต่ำครับขอขั้นเป่าหรอครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับสถานะนะอ่าขึ้นอยู่กับว่าความล้าของช่องความนิยม โอเคแล้วก <Okay. S 2> ็ปัจจัยส่งตัวครับผมนั้น <ฮะ S 2> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปย้ายคนคนสัมภาษณ<ม>์<ม>กัน<ม>น,นะครับเอานะครับครับผมก็อยู่กับคนสัมภาษณ์คนที่สองที่อยู่ในคลิปคัลเวอร์แล้วนะครับอ่านะครับ<ม>คือผมเป็นผู้ดําเนินรายการลิกกี้ครับแล้วก็เป็นคนตอบคําถามเองครับก็ถามเลยนะครับว่าคุณลิกกี้เขาเต้นแบบยังไงมั่งครับ ก็ดูเหนื่อยนะฮะเขมันคนเดียวโอ้มันคนเดียวนะครับทําไมถึงมันคนเดียวแล้วผมก็เห็นคนอื่นเต้นด้วยนะครับบางบางเวอร์มันเปิดเพลงไม่ได้ฮะเขาไปเปิดกันเองอะเขาไปเปิดกันเองนะครับครับคิดว่าิดสนุกดีครับก็ต่อเลยครับอจมคิดว่าสนุกดีนะแต่ว่าก็รอบหน้านะฮะขอให ฮาเพลงสนุกด้วยฮะโอเคอ,อืมอืมคิดว่าเอวนี้ได้สก,กี่วิวดีครับขอขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ,ตำเราจะเอาไปลงช่องนะครับไว้คุงอยูชานอลเอาไปสักสองวันโอ้ขั้นต่ำสองวิวนะครับสองวิวกันเลยทีเดียวสามครับสองศูนย์แล้วกันสองศูนย์ยี่สิบนะครับยี่สิบโอ้โอเคนะครับผม <c oughs> ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับ คนสะพานคนต่อไปมามาเกไม่รอดหรอกมาเลย <m ur ly> ผมเพือูกขับนะอยู่คลิปตั้งตอดจิ้มตรอเลออ,อ,อ, <laughs> อยู่ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับผมอยู่กับสะพานคนที่อยู่ในเอ็มบีคนสุดท้ายแล้วนะครับอีกคนนึงเขาหายสาบสูญแล้วเดี๋ยวเขามารายงานตัวในหน้า Facebook ออกนะครับสวัสดีครับผมลิกกี้จากช่องไว้คุ c งชาแนลครับแล้วก็เป็นเจ้าของ f a c e b o o มิสเตอร์ลิกกี้นะครับวันนี้ผมจะมาถามว่าการเต้น MV ของเขาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สุดยอดเลยครับเต้นได้แบบสนุกคนเดียวเลยนะครับผมนี่แบบเต้นไม่เป็นเลยครับผมเต้นมั่วเลยครับคิดว่าเพลง KDA Cover นี่ยอดวิวขั้นต่ำเท่าไหร่ครับขอไปสักร้อยหนึ่งครับผมร้อยวิวครับผมร้อยกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณนะครับสำหรับความชมแล้วก็ร้อยวิวนะครับเดี๋ยว เย็นนี้อ่าอพรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกันในคลิป YouTube ของไว้คุ้ Channel นะครับแล้วก็คลิปต้นฉบับจะอยู่ที่ Facebook Mr.Ricky OP นะครับอย่าลืมมากดติดตามผมด้วยล่ะแล้วก็จะเจอคลิปใหม่ในวันหลังกลับวันนี้คลิปย้อนหลังนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอา้อาวอ้าวคนข้างหลังยืนนิ่งทำไมไมาเบอรอยู่กันสี่คนนี่แหละคับผมสอวาตาอยู่เย่ได้ปิด ปิดคลิปแล้วเย่ yeah. ขอปิดคลิปก่อนแล้วก็เหมือนหน้าสดนี้สดนี้ค่ะอ้าวัน